Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน บริษัทไทยเรนท์อะคาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 แปด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี สิ ครีเอชั่น และผมยุทธนา กระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ คุณผู้ฟังครับ เพื่อความกระชับและความเข้มข้นของเนื้อหารายการวิทยุ Money Plus ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนเป็นต้นไป เราจะปรับเวลาในการออกอากาศนะครับจากเดิม สิบห้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เวลาใหม่ก็จะปรับเป็น สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เวลาใหม่จะปรับเป็น สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา พบกันนะครับ เวลาใหม่ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สำหรับรายการ Money Plus นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนเป็นต้นไปนะครับ เพื่อความกระชับและความเข้มข้นของเนื้อหาเรื่องการลงทุนอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นพบกับเวลาใหม่ของ Money Plus สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ส่วนการฟังย้อนหลังก็ยังฟังย้อนหลังได้เหมือนเดิม ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับ ดาวน์โหลดได้นะครับ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และระบบปฏิบัติการ Android เข้าไปที่ Play Store ก็ได้ หรือเข้าไปที่ App Store ก็ได้ แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนา พิมพ์เป็นภาษาไทย ยอยักษ์สระอุทอทหาร ทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทย เท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ในการจะรับฟังสดๆ หรือฟังย้อนหลังก็ได้ เชิญได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ซัสโก้ ซัสโก้ น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจ ซัสโก้ดำเนินธุรกิจจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมากว่า สามสิบเจ็ด ปี ปัจจุบันมีสถานีบริการทั่วประเทศ สองร้อย กว่าแห่ง ให้บริการทั้งน้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซ เอ็น จี วี และก๊าซ แอล พี จีน้ำมันซัสโก้มาจากโรงกลั่นไทยออยล์ซึ่งเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของประเทศ นี่คือซัสโก้ ซัสโก้ น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจครับ ขอแสดงความยินดีกับศุภาลัยจำกัดมหาชนรับโล่ประกาศเกียรติคุณ สถานประกอบการดีเด่น จากสำนักงานประกันสังคมนะครับ โดยศุภาลัยจำกัดมหาชนได้รับโล่รางวัลนี้ เป็นการเชิดชูเกียรติในโอกาสที่ศุภาลัยจำกัดมหาชน เป็นสถานประกอบการดีเด่น ในการดำเนินการตามกฎหมายได้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ โดยมีคุณพรเทพสิริไพบูลย์ผู้อำนวยการสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ สิบเอ็ด เป็นผู้มอบโล่นี้ให้ด้วย ขอแสดงความยินดีกับศุภาลัยด้วยนะครับนอกจากนี้ศุภาลัยจำกัดมหาชนโดยคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการนะครับได้พูดถึงกลยุทธ์ในการเข้าไปลงทุนพัฒนาโครงการใหม่ๆในจังหวัดต่างๆโดยจะมุ่งเน้นขยายการลงทุนไปยังจังหวัดสำคัญ ที่เป็นศูนย์กลางของธุรกิจและแหล่งท่องเที่ยวในภูมิภาคนั้นๆซึ่งจะต้องมีความมั่นใจว่าจังหวัดที่เข้าไปลงทุนจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงมีอัตราการเติบโตของประชากรและแหล่งงานอย่างต่อเนื่องและสามารถพัฒนาโครงการได้อย่างต่อเนื่องขั้นต่ำสามโครงการขึ้นไปนะครับและก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับศุภาลัยบิ๊กโบนัสนะครับศุภาลัยจัดโปรโมชั่นศุภาลัยบิ๊กโบนัสจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นพิเศษศุภาลัยบิ๊กโบนัสได้ที่สำนักงานขายหรือที่ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม ได้เชิญได้เลยนะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นอาเซียนหรือ B อาเซียนเสนอขายจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับกองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นอาเซียนหรือ B อาเซียนเป็นกองทุนที่มีนโยบายลงทุนในหลักทรัพย์ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนที่มีปัจจัยพื้นฐานดีมีความมั่นคงและมีศักยภาพในการให้ผลตอบแทนจากการลงทุนโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี นะครับลงทุนขั้นต่ำเพียง ห้าร้อย บาทเสนอขายจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด แล้วกด แปด นะครับหรือที่สาขาธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศโทร หนึ่งสามสามสาม นะครับและช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูแผนในการรุกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในส่วนภูมิภาคของศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับและไปดูกรณีศึกษาโครงการบ้านโครงการที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจของทางศุภาลัยด้วยผมเชิญท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณไตรเตชะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ช่วงนี้เนี่ยหลายสตอรี่เลยนะครับเรื่องของการเปิด เอ อี ซี เรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษและก็เรื่องของกระแส Urbanization
ครับ
ในมุมมองของทางศุภาลัยจำกัดมหาชนมองภาพรวมของตลาดอสังหาในภูมิภาคโดยเฉพาะจังหวัดสำคัญสำคัญใหญ่ๆเนี่ยมองยังไงบ้างครับคุณไตรเตชะครับ
ครับเราต้องเรียนว่าเราเป็นรายแรกๆที่ให้ความสนใจในการลงทุนในภูมิภาคนะครับ
อืม
จนถึงวันนี้เนี่ยเรามีการลงทุนไปในภูมิภาคละสิบจังหวัดซึ่งผมเชื่อว่าเยอะที่สุดเมื่อเทียบกับทุก developer นะครับอย่างยอดขายของเราเองก็น่าจะเป็นสัดส่วนยอดขายที่เยอะที่สุดเมื่อเทียบกับทุก
ครับ
developer ในต่างจังหวัดอยู่แล้วนะครับอย่างปีห้าแปดเองเนี่ยเราทำยอดขายจากภูมิภาคได้เกิน ห้าพัน ล้าน
อือหือ
นะฮะซึ่งถ้านับแล้วก็เหมือนเหมือนบริษัทอสังหาขนาดกลางๆบริษัทหนึ่งเลยนะครับนั่นคือเฉพาะยอดขายในต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าผมคิดว่าเราเห็นการเติบโตในภูมิภาคเนี่ยมันจะมาอย่างถาวร
ครับ อืม ในสิบจังหวัดที่ทางศุภาลัยจำกัดมหาชนลุกเข้าไปอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยหลักๆเป็นที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ถ้านับเป็นจังหวัด first tier เลยนะครับใหญ่ที่สุดเนี่ยเราก็มีทำในเชียงใหม่ภูเก็ตแล้วก็ชลบุรี
อืม
นะครับซึ่งเป็นสามจังหวัดที่ก็ผลัดกันบางปีภูเก็ตอาจจะใหญ่กว่าบางปีอาจจะเป็นเชียงใหม่นะครับบางปีอาจจะเป็นชลบุรี
อ่า ครับ
นะครับอันนี้ก็ก็เป็น first tier นะครับแต่นอกจากนั้นเราก็ไปในหลายๆจังหวัดเพิ่มเติมนะครับอย่างทางตะวันออกเฉียงเหนือก็มีทั้งตัวขอนแก่นเองอุดรธานีนะครับนครราชสีมาแล้วก็ตอนนี้มีทำที่อุบลราชธานีด้วยนะครับ
อืม
ตะวันออกก็มีระยองด้วยซึ่งระยองก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ใหญ่นะครับแต่ว่าอาจจะใหญ่ไม่เท่าสามจังหวัดแรกที่เราบอกไป
ครับ อืม
นะครับทางใต้นอกจากภูเก็ตก็จะมีสงขลานะครับ
ครับ
ก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีหาดใหญ่ซึ่งเป็นเมืองหลักซึ่งเราเข้าไปทำเป็นหลักเนี่ยนะครับ
ครับ
อยู่ในนั้นแล้วก็ทำยอดขายได้ค่อนข้างดีรวมถึงสุราษฎร์ธานีก็เริ่มทำไปแล้ว
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรามีโครงการกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับแต่ว่าจังหวัดที่ใหญ่ๆกว่าก็คงเป็นนี่แหละครับทั้งสงขลาภูเก็ตเชียงใหม่ชลบุรี
ครับ ครับ ทีนี้ถ้ามาดูแผนนโยบายและก็เป้าหมายในการขยายรุกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของศุภาลัยสู่ภูมิภาคเฉพาะของปีนี้ปี ห้าเก้า ล่ะครับ ตั้งเป้าและกำหนดแผนเอาไว้ยังไงบ้างครับ
ปีนี้ทั้งบริษัทเนี่ยเราตั้งเป้ายอดขายไว้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านนะครับโดยที่คาดหมายว่าประมาณ
ครับ
หกพัน ล้าน
อืม
นะครับก็คือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะจะเป็นยอดขายที่มาจากภูมิภาค
อืม
พูดง่ายๆเรากำลังบอกว่าเราจะเติบโตในภูมิภาคอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year
ครับ
นะครับอันนี้มาจากว่าเรามีทำในจังหวัดที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็แต่ละจังหวัดเนี่ยเราเริ่มมีการพัฒนาโครงการจำนวนมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับเช่นก่อนหน้านี้อุดรธานีสักสามปีก่อนเราเริ่มโครงการแรกตอนนี้มีสามโครงการแล้ว
อ่า ครับ
นะครับเช่นเชียงใหม่ตอนเริ่มต้นสัก ห้าหก ปีที่แล้วมีโครงการเดียวตอนนี้เราทำมาที่เชียงใหม่แล้วรวมกันแปดโครงการ
อื้อหือ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเบสให้เราขยายเพิ่มขึ้น
นะครับ ฉะนั้นปีนี้ในภูมิภาคของศุภาลัยเนี่ยจะเน้นแนวสูงหรือแนวราบมากกว่ากันครับเนี่ย
แนวราบครับจริงๆเราเราเน้นแนวราบมาโดยตลอดนะครับปกติแล้วประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโครงการที่ทำในภูมิภาคเนี่ยนะครับจะเป็นตัวแนวราบอยู่แล้ว
อืม ครับ
ปีนี้เช่นกันนะครับประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการที่จะเปิดตัวในภูมิภาคเนี่ยเป็นแนวราบครับ
อืม ครับ นะครับ จาก สิบ จังหวัดที่เราคุยกันตอนต้นนะครับ ถ้าจะให้ดอกจันจังหวัดที่ทางศุภาลัยจะรุกไปยังภูมิภาคมากเป็นพิเศษในปีนี้เนี่ย จะดอกจันไว้ที่จังหวัดไหนบ้างครับเนี่ย
มีหลายๆจังหวัดนะครับแต่หนึ่งในจังหวัดที่น่าสนใจนะครับแล้วเราเราให้ความสำคัญมาเสมอเลยก็คือเชียงใหม่
ครับ อ่า ที่เชียงใหม่นะ
นะครับเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เนี่ยจะเป็นจังหวัดยอดฮิตตลอดกาลใช้คำพูดนี้ได้ไหมครับคุณเต
ได้ครับเชียงใหม่ต้องเรียนว่าเป็นจังหวัดหลักของภาคเหนืออยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนมักจะมองว่าเชียงใหม่เป็นเฉพาะการท่องเที่ยว
อืม
ซึ่งก็เป็นนะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของคนไทยด้วยซ้ำก็ทำให้ลูกค้าจากกรุงเทพมีความต้องการในเชียงใหม่มาตลอด
ครับ อืม
แต่ผมต้องเรียนว่าจริงๆเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นศูนย์กลางการค้าขายของภาคเหนือไปแล้ว
ใช่
นะครับรวมถึงจะมีฟีดการค้าขายจากเชียงรายมาก็ตามจะมีนิคมอุตสาหกรรมจากลำพูนก็ตาม
อืม ครับ
นะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะตั้งเบสอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็
อืม
ขับรถไปทำงานที่ลำพูนเพราะเหมือนเป็นเมืองแฝดกัน
ใช่ทีนี้ย้อนกลับมาถึงโครงการของศุภาลัยจำกัดมหาชนที่เชียงใหม่ปัจจุบันมีทั้งหมดแปดโครงการใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นะเป็นแนวราบเท่าไหร่เป็นแนวสูงเท่าไหร่ครับ
ครับเราพัฒนาแนวราบไปแล้วรวมกันหกโครงการนะครับ
โอ้
โดยต้องเรียนว่ามีสองโครงการที่ปิดโครงการจบเรียบร้อยคือนอกจากจะขายหมดโอนหมดไปแล้วเนี่ยเราจะมีการส่งมอบให้นิติบุคคลบ้านจัดสรรดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือทำทุกขั้นตอนจนสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับมีเปิดขายอยู่ณตอนนี้อีกสี่โครงการ
อืม ครับ อ่า ครับ
นะครับก็อยู่ระหว่างการสร้างแล้วก็การขายอย่างต่อเนื่อง
นะ อ่า อ่าโครงการบ้านจัดสรรแนวราบเนี่ยปัจจุบันยังเปิดอยู่ประมาณสี่โครงการนะครับ
ใช่ครับ
ผมขอตัวอย่างนะครับโครงการแนวราบโครงการบ้านจัดสรรของศุภาลัยจำกัดมหาชนที่เชียงใหม่ขอกรณีศึกษาสักโครงการหนึ่งกันแล้วกันครับคุณเต
ครับยกตัวอย่างโครงการที่เปิดมาล่าสุดนะครับเพิ่งเปิดปีที่แล้วนะครับก็คือศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพง
ครับ อ๋อ ศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงที่เขาบอกว่ากำลังจะโตมากๆกำลังจะเป็นถนนเศรษฐกิจเส้นใหม่ของเชียงใหม่อันนี้จริงไหมครับ
ครับตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่บนถนนวงแหวนรอบนอกซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาขยายจากสองเลนเดิม
อืม ครับ
นะครับเป็นสี่หรือหกเลนในบางช่วง
โอ้โหถนนบางช่วงจะขยายเป็น สี่ถึงหก เลนเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันจะเป็นถนนเส้นที่สำคัญมากขึ้นการคมนาคมต่างๆมันจะโฟลว์มากขึ้นนะครับต้องเรียนว่าตัวโครงการเนี่ยถึงจะตั้งอยู่บนถนนวงแหวนรอบนอกแต่ใกล้กับแยกที่วิ่งไปถนนสันกำแพงสายเก่า
้ อ่า อืมอืม
นะครับก็คือถ้าใครเคยไปเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
วิ่งจากตัวสนามบินมานะครับเขาจะเรียกถนนมหิดล
อ่า ครับ
ก็จะวิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับจนมาชนกับวงแหวนรอบนอกบริเวณนี้เขาเรียกว่าถนนสันกำแพงสายใหม่
ถ้าเดินทางจากแอร์พอร์ตมาที่ศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงเนี่ยใช้เวลาสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
จริงๆวิ่งตรงมาเลยประมาณสิบ สิบกว่านาทีเท่านั้นเอง
โอ้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วล่ะ
ใช่ครับสิบกว่านาทีก็ถึงแล้วอย่างผมเวลาไปประชุมที่โครงการนะครับเวลาจะกลับสนามบินเนี่ยใช้เวลาสักสิบห้านาทีส่วนใหญ่ไม่เกินนั้นนะครับ
เออเออเออ โหต้องบอกว่าใกล้มากนะใกล้แอร์พอร์ตมากๆเลยนะเนื่องจากว่าแถวนั้นเนี่ยก็กำลังจะมีโครงการอีกหลายโครงการด้วยอะไรคือจุดเด่นอะไรคือจุดขายสำคัญของศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงโครงการนี้ครับ
อ่าค่อนข้างใกล้ครับใกล้ครับ ครับโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวทั้งโครงการนะครับแล้วก็มีระบบ
อืม
security control ก็คือเรามีทั้ง Easy Pass เป็น access นะครับก็คือถ้าเป็นลูกค้าในโครงการสามารถเข้าได้เลยโดยไม่ต้องแลกบัตรนะครับมีเป็น
อืม
access control
ครับ
ป้องกันไว้ถ้าเป็นผู้ที่มาติดต่อก็ต้องแลกบัตรนะครับมีช่องแยกกันนะครับอันนี้ก็อำนวยความสะดวกเพื่อความปลอดภัยที่ดีขึ้นนะครับทำเลที่ตั้งอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเราได้คุยกันไปแล้วนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ในโครงการเองก็มีครบทั้งสโมสรนะครับฟิตเนสสระว่ายน้ำ
อืม อ่า
มีสวนขนาดใหญ่ถึงสองแห่ง
ครับ
นะครับซึ่งเราเราคิดว่าในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันทำให้โครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งในโครงการนี้ทำเลดี
อืม
นะครับ น่าอยู่ แล้วก็รวมถึงเรานำแนวคิดบ้านประหยัดพลังงานซึ่งเป็นแนวคิดที่เราใช้กับทุกโครงการของศุภาลัยอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ไปใช้ด้วยครับ
แบบบ้านของโครงการนี้ก็มีให้เลือกหลายแบบมากๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ มีแบบบ้านเลือกให้ประมาณเจ็ดแบบ
อืม อืมโหเยอะ
นะครับก็ก็เยอะมากครับ
นะจุดเด่นสำคัญจุดหนึ่งเนี่ยถ้าใครได้มีโอกาสเข้าไปแวะเยี่ยมชมจะเห็นได้ว่าสวนเนี่ยขนาดใหญ่แล้วก็ฟิตเนสเนี่ยน่าเข้าไปเล่นมากๆเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอ้นี่คือจุดเด่นของโครงการนี้นะครับบ้านทั้งหมดในโครงการศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงทั้งหมดเนี่ยสักเท่าไหร่ครับ
สามร้อยสี่สิบห้าแปลงครับ
สามร้อยสี่สิบห้าแปลงราคาเริ่มต้นเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ครับประมาณสามล้านกว่าบาทครับแปลงใหญ่จริงๆก็คงจบที่ประมาณเจ็ดล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นประมาณสามล้านกลางถึงเจ็ดล้านบาทครับ
อ่า นะถือว่าคุ้มค่าไหมถ้ามองในแง่ของการลงทุนครับ
แน่นอนครับเพราะถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนที่จะเป็นเส้นหลักในอนาคตนะครับชัดเจนว่าการเติบโตของเมืองเชียงใหม่เนี่ยจะมาในบริเวณนี้เพราะมันส่วนที่เชื่อมไปทางนิคมอุตสาหกรรมที่ลำพูนด้วย
เออ อืมอืม ครับ
นะครับเป็นส่วนที่มีห้างอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็เส้นมหิดลเนี่ยเป็นเส้นที่สะดวกในการคมนาคม
อืม ครับ
นะครับ
ถามจริงคุณเตเหมาะไหมสำหรับการเป็นบ้านหลังที่สองของคนกรุงอ่ะ
เหมาะแน่นอนครับแต่ต้องเรียนนะครับบ้านเนี่ยอาจจะเหมาะกว่าสำหรับคนที่ไปค่อนข้างบ่อย
อ่าอ่าอ่า
นะครับเพราะการอัพคีปเนี่ยก็ดีแต่ว่าถ้าบอกว่าอยากไปเดือนละครั้งอันนี้ผมแนะนำอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าบอกว่าปีนึงอยากจะไปครั้งเดียวอันนี้ต้องเรียนว่าแนะนำเป็นคอนโดมิเนียมมากกว่า
อ่า ครับ อ่า นะนี่คือศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงนะครับจากแนวราบแล้วเราขยับไปดูคอนโดแนวสูงกันสักหน่อยได้ไหมครับคุณเต
นะครับ ได้ครับ
นะเอาเอาที่ขึ้นชื่อหน่อยเขาบอกว่าเป็นจุดที่วิว bird eye view นะสวยที่สุดและสูงที่สุดของเชียงใหม่เนี่ยตกลงอยู่ที่ไหนกันแน่ครับ
ครับเรามีการพัฒนาโครงการตอนนี้มีการสร้างไปถึงชั้นบนสุดแล้วนะครับหนึ่งโครงการก็คือศุภาลัยมอนเต้แอดเวียงเชียงใหม่
ครับ โครงการนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าขายหมดตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะ
อ่าใช่ครับใช่ครับเรามีการเปิดตัวไปสักสองปีที่แล้วนะครับ
ฮะ
ก็น่าน่าชื่นชมอย่างมากที่ลูกค้าให้ความสนใจมากนะครับแล้วก็มีการมาจองคิวตั้งแต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนหน้าวันเปิดตัว
อุ้ย
นะครับลูกค้าตั้งแคมป์รอเลย
นอนรอเลยว่างั้นเถอะ
นอนรอเลยครับจนวันก่อนเปิดตัวเนี่ย
ครับ
ประมาณหกโมงเย็นนะครับ
อืม
ก่อนเปิดตัวซึ่งจะเปิดตัวเก้าโมงเนี่ยนะครับ
ฮะ
ลูกค้ามารอแล้วเกินร้อยราย
โอ้โหนะฮะแล้วก็เต็มตั้งแต่วันแรกที่เปิดจองนะฮะ
นะครับเข้าคิวกันเลย ครับก็ปิดโครงการได้ตั้งแต่วันแรกที่เปิดจองครับ
ทำเลมันดีเหรอหรือหรือเป็นเพราะอะไรทำไมคนถึงสนอกสนใจกันเยอะขนาดนี้ครับ
ครับก็อย่างที่คุณยุทธนาเรียนนะครับเป็นโครงการที่มีความสูงมากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับปกติแล้วคนมักจะเข้าใจว่าเอ๊ะเชียงใหม่มันสร้างอาคารสูงไม่ได้
ผมผมก็ผมก็เคยได้ยินมานะ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่สร้างไม่ได้ยกเว้นเพียงแค่สองแยกเท่านั้น
เออ อืม
นะครับก็คือแยกศาลเด็กก็คือบริเวณที่ตั้งของโครงการเนี่ยซึ่งอยู่เยื้องๆกับเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ซึ่งเพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณปีกว่า
เยื้องๆเซ็นทรัลเฟสติวัลด้วยเหรอครับ
ใช่ครับเยื้องเซ็นทรัลเฟสติวัลครับ
โอ้โห ก็ลงมา ลงมาเดินนิดเดียวก็ถึงห้างแล้วสิ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดขายหลักของโครงการเลยนะครับเป็นหนึ่งในไม่กี่แยกที่ทำอาคารสูงได้นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกชัดเจนก็คือมีเซ็นทรัลเฟสติวัลที่อยู่เยื้องกัน
อ๋อ ครับ อืม ครับ
นะครับด้านท้ายโครงการก็อยู่ใกล้เคียงกับอาเขตซึ่งเป็นสถานีขนส่งหลักของเชียงใหม่
อ๋อเดินทางก็สะดวกด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นความสะดวกมีค่อนข้างมากครับ
อ่านะฮะเยื้องๆเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับแล้วก็เป็นคอนโดมิเนียมที่สูงที่สุดที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มุมข้างบนก็บอกว่า Bird Eye View นี่สวยมากเลยแหละครับคุณเต
ใช่ครับในวันที่สมมติเมฆน้อยนะครับมองเห็นดอยสุเทพได้ชัดเจนมาก
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับและจริงๆไม่ใช่แค่ดอยสุเทพนะครับจะมองไปเห็นทิวเขาได้รอบโครงการสามร้อยหกสิบองศานะครับ
อืม อืม
รวมถึงมองไปด้านตัวเมืองเชียงใหม่ก็เห็นเช่นกัน
ครับ
นะครับก็ผมคิดว่ามันมัน represent มุมที่แปลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อ๋อ
ไม่ว่าในโครงการไหนในเชียงใหม่
แหมแต่มาคุยให้เราฟังศุภาลัยมอนเต้แอดเวียงเชียงใหม่ก็หมดไปแล้วเต็มไปแล้วอ่ะฟังไปแล้วก็นึกเสียดายอ่ะมาคุยให้ฟังทำไมครับเนี่ยคุณเต
อ๋อครับจากความสำเร็จในโครงการแรกนะครับเรามีการเปิดโครงการที่สอง
ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋ออ่าอ่า
นะครับศุภาลัยมอนเต้ทูนะครับซึ่ง
อ้าวแล้วแล้วอยู่อยู่ห่างจากที่แรกไหมครับ
อยู่เรียกว่าตรงข้ามกันเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับก็คือโครงการที่สองเนี่ยแทนที่จะอยู่เยื้องกับเซ็นทรัลเฟสติวัลจะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลเลย
อยู่ตรงข้ามเลยแหละ
ใช่ครับ
โอ้โหทำเลก็ดีเหมือนกันนะสิ
ทำเลดีเหมือนกันครับจริงๆโครงการแรกเนี่ยก็ตั้งอยู่ริมซูเปอร์ไฮเวย์นะครับโครงการที่สองเนี่ยถึงจะไม่ได้ริมซูเปอร์ไฮเวย์เลยแต่ก็อยู่บนถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะครับซึ่ง
ครับ อืม
ห่างออกไปเพียงแค่แปลงเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่จะตรงข้ามกับเซ็นทรัลเฟสติวัลเลย
อ๋อ ก็คือใกล้ๆกันนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับมองเห็นกันเลยครับ
นะครับ แล้วแล้วศุภาลัยมอนเต้สองเนี่ยกี่ชั้นรายละเอียดของโครงการเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจะเป็นอาคารสูงสามสิบสองชั้นนะครับถ้าถ้าเรียนก็คือความสูงเท่ากับโครงการแรก
อืม เท่ากันเลย
ใช่ครับแล้วก็มีมูลค่าโครงการประมาณ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน
อืม
นะครับที่ดินทั้งหมดประมาณสี่ไร่นะครับ
ครับ
ทำเลผมได้เรียนไปแล้วก็คืออยู่แยกศาลเด็กเช่นกันนะครับอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเฟสติวัล
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจะสะดวกมากๆเลยในการ
อืม
จะไปจับจ่ายใช้สอยตรงนั้นนะครับ
ครับครับตอนนี้ยังยังพอมีอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับเรามีเปิดขายไปสักประมาณปีที่แล้วนะครับแล้วก็
อืมอืมอืม
ทำยอดขายไปได้จริงๆค่อนข้างมากแต่ว่าต้องเรียนว่ายังมียูนิตดีๆเหลืออยู่ครับ
ครับ อ่านะฮะราคาเริ่มต้นสักเท่าไหร่ครับ
ประมาณล้านกว่าบาทครับ
อ่าประมาณเริ่มต้นล้านกว่าบาทสำหรับศุภาลัยมอนเต้สองนะฮะ
ใช่ครับ
อยู่ใกล้ๆกับศุภาลัยมอนเต้แอดเวียงเชียงใหม่โครงการแรกเลยและที่สำคัญตรงข้ามกับเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะอันนี้คือยังพอมีอยู่นะครับ
ใช่ครับ
นะฮะเป็นหนึ่งในโครงการคุณภาพของศุภาลัยด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไปจองเอาตัวอย่างที่คุยกันสองโครงการนี้ทั้งที่ศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงโครงการบ้านเดี่ยวและก็โครงการคอนโด ศุภาลัยมอนเต้ทูเนี่ยนะตอนนี้มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับคุณเต
ครับต้องเรียนว่าโปรโมชั่นก็ต่างๆกันนะครับตัวศุภาลัยมอนเต้ทูเนี่ยบังเอิญเป็นโครงการที่เรากำลังเริ่มงานก่อสร้างได้เริ่มฐานรากไปแล้ว
ครับ อ่า
นะครับแต่ก็ยังมีระยะเวลาอยู่เพราะฉะนั้นจุดเด่นของมันก็คือลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกยูนิตที่ดีๆ
อืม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 
นะครับโดยที่มั่นใจได้ว่าโครงการที่สร้างจากผู้ประกอบการที่มีคุณภาพนะครับอย่างที่เราสร้างมาโดยตลอดเนี่ยอาจจะเสร็จสมบูรณ์แน่นอนนะครับแล้วก็เป็นมุมที่ไม่ค่อยมีใครเห็น
ครับ อ่า เออ
นะครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
เออ ครับ
แต่ตัวศุภาลัยการ์เด้นวิววงแหวนสันกำแพงเนี่ยอันนี้ต้องเรียนว่าเนื่องจากตอนนี้เรามีบ้านสร้างเสร็จแล้วส่วนหนึ่งนะครับจะมีโปรโมชั่นของบ้านพร้อมอยู่
ครับ อืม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 
นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีตัวศุภาลัยสมาร์ทแพ็กเกจนะครับซึ่งก็จะมีทั้งตอบคล้ายๆกับภาครัฐนะครับคือมีฟรีทั้งค่าธรรมเนียมการโอนจดจำนองแต่เรามีมากกว่านั้นนะครับก็คือทั้งส่วนลดเงินจองที่มากกว่านะครับเงินทำสัญญาที่น้อยกว่า
ครับ อ่า อืม อืม ครับ
นะครับมีแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้
อืม
ครบเซตนะครับ
ครับ
รวมถึงพวกค่ามิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟพูดง่ายๆคือค่าใช้จ่ายวันโอนเนี่ย
อืม
แทบจะทั้งหมดเนี่ยจะฟรีตรงนั้น
โอ้โหต้องบอกว่าทางผู้ซื้อเนี่ยต้องบอกว่าสบายใจได้เยอะเลยนะกับโปรโมชั่นที่จัดเต็มเลยในช่วงนี้นะ
ใช่ครับ ครับผม
สนใจทั้งสองโครงการนี้หรือโครงการคุณภาพอื่นๆของศุภาลัยจำกัดมหาชนสอบถามเพิ่มเติมหรือดูรายละเอียดได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับสามารถชมรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ศุภาลัย ดอท คอม นะครับ
ครับ
หรือติดต่อได้ที่หนึ่งเจ็ดสองศูนย์นะครับเป็นเบอร์ของศุภาลัยนะครับย้ำอีกทีนะครับหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ครับ
อืม ครับ อ่าหนึ่งเจ็ดสองศูนย์นะครับศุภาลัยสมาร์ทเซ็นเตอร์หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ศุภาลัย ดอท คอม ก็ได้นะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณไตรเตชะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณไตรเตชะ ตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับให้เกียรติมาคุยกับเรานะครับในเรื่องแผนในการรุกธุรกิจอสังหาในส่วนภูมิภาคและโครงการที่น่าสนใจจากทางศุภาลัยด้วยสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศุภาลัยสมาร์ทเซ็นเตอร์หนึ่งเจ็ดสองศูนย์หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ศุภาลัย ดอท คอม เชิญได้เลยนะครับเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ฟังครับรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมโดยผมยุทธนา กระบวนแสงและทีมงานจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน บริษัทไทยเรนท์อะคาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 แปด